หนึ่งนี่นะ
เอาเหยียบคาดเนาะ
เอออย่าพลาด
ติดข้าตึบนี่เลขหนึ่งนี่ถึงก็มาสองนี่
อ่า อืม
ปึ๊บสามนี่สี่นี่ เนาะ
อ่า
นี่ก็ห้านี่
เออ
กลับมาหลังก็ถอยนี่
สุดเลย
คือกันเลย
อย่างไรเอากระแจเฮือนเพิ่นมานำบ่
เอ้าเจตู้เซฟเพิ่นนี่
เออ
โอ้ยสันบาทนี่
เอาออกแล้วเดี๋ยว
เออมันมันมันเป็นกุญแจห้องนะ
นี่เจ้าเจ้าเจ้าเสียบค่ารถ
อ๋อบ่ตาบีคือแซกออกมาคือมีดนี่ได้
ตัวนี้ ถูกต้องแล้วนะ
เออ
ตัวนี้เสียบใช้ก็ได้ปะ
พูด
โอ้บ่าวแสนเพิ่นได้โลโก้งามอีหลีเนาะ อ่า คนเดินทางว่าซั่นนักบุญ อ่าพนิจรเนาะ อ่าโถเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า มาต่ออีกคลิปเนาะอยู่เฮือน บ่จิตเพิ่นเนาะเอารถเข้ามาเฮือนบาดนี้ไปได้นะก็หยอกกันแง่งๆอยู่แฮงลมวุ่นๆอยู่หั่น โอ้ยเนาะเอ้าสบายดี
สบายดีปะลุงเนาะ
อืมสบายดีไหม
สบายดี
<laughs> อ่า
บุตรเถอะวะ
<laughs> เออเพิ่นเห็นมาป่ะ
ใช่แล้ว
เออยังอยากหยอกมันอยู่บ่มันเรียกแก้มนั่นมาเรียกแก้มให้กวกรถ
บ่อยากมาเรียกแก้ว
<laughs> เออไปไปไปจังหน่อยมันค่ำไปอ่าเมื่ออาบน้ำอาบในหั่น
สักแหงเลยนะมันเนี่ย
<laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคน บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะ ว่าฮอดเฮือนแล้วจังใดจังนั้น คือบ่มานะโม เผาฮะยัดไฟป่นนั่น โอ้ย <laughs> โอ้ย ใช้อะฮับแล้วบ่ ปอยังไม่เอาลงอยู่ โอ้ยเนาะ <laughs> โดยสบายดีสบายดี เออ ฮะ อันนี้นะวะ คิดว่าห้อย
น้ำมูอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ว่ามื้ออื่นผู้ผูกแขนก็ว่ามื้อนี้ไปท่ากินข้าวแล้วก็มาได้วะ มามันยังอยู่กับบ้าผู้
อ่ามีแต่เว้าแน่แหละ ผมมีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่าถ้าหากว่าอยากให้เป็นสะพานบุญเนาะอ่าในเรื่องการเรื่องงาน อ่าได้เลยพี่น้องบัดนี้ก็ได้ ลุยพร้อมลุย
ผมลุยเนาะ
พร้อมลุยพร้อมลุย
น้ำมันได้พร้อมลุยแล้วบ่
น้ำมันก็เต็มเลยนะ
เต็มแล้วบ่เต็มแล้วบ่
เออใครอยู่ค่ะ
ใครอยู่เนี่ยนะน้องลุย
<laughs>
ฮะ
เต็มเต็มมื้อนี้
เต็มในมื้อนี้
มื้อหน้าเบิด
มื้อหน้าก็หาใหม่หาใหม่
อืม จังได้แต่พ่องามบ่ คักเนาะ เออ
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอันไปลุยรถอยู่เดินบุญพุ่น
มาคำกูเข้าได้บัด
อยู่เดินยนต์พู
มีรถใหญ่เลยมาคำกูเข้าได้บัดนี่เลื่อนไปเข้าบ่ได้จะได้มาเฮือนบัด
ฮ่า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  <laughs> อี
ไปเก้าโมงแล้วยังมาบัดนี้
อืม โอ้ยตามนุ่งครับคือช่างนี่มามาคำงูเป็นหยัง
เป็นหยังเนาะ
เอาเฮงเฮงปังปังๆเนาะบัดนี้มาเอาเทือนซ่านแล้วคำคูณคำคูณ ใช้เพิ่นเบิ่งอยู่ใช้พี่น้องโอ้ปีปีเศร้าเจ็ด ปีเศร้าเจ็ด
ปีเจ็ดบ่จ้ะเอายังยังอยู่ชาวสี่อยู่วะเจ้าหอดชาวเจ็ดเลย
เออปีสองเจ็ดนั่น สองศูนย์เจ็ด
แม่ผูกเคยชื่อเลข
ใช่
อ๋อนี่มั่วเพิ่นนี่เนาะเนาะ อ่านี่มุมมันเพิ่นมัน
บอกกล้าว่าเพิ่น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 
มุมมันสิหลอกแล้วบ่สิได้
อันนี้นะบอกกล้าว่าเพิ่นแต่งโสมไม่ใช่ล่ะ เออ อ่าบ่บ่แม่นของ บ่บ่แม่นของโรงงานล่ะ
มันมันสวดๆนี่นะ
เออแต่ว่าของมันอีหลีนะบริสุทธิ์ขนาดนี้บอกว่าเพิ่นเปลี่ยนกระจางใหม่เด้เพิ่นเปลี่ยนกระจางปีใหม่ <laughs>
โอ้ยลูกตาเลยดิ
บ่ทุกคนสิมาคือนี่ก็ให้น้ำตาพึกมาดมเพิ่น
น้ำตา
เอ้บ่เสียนำเล่แค่บาทนี่ โอ้เนาะเบิ่งนี่แหละลูกเบิ่งแหน่มาเนาะ
อืม
ว่ากันได้
ครับเดี๋ยวมื้อแดงข่อยก็เลิกเติมหนึงแล้ว
เป็นอะไร
ชิดชัดไปแถวนี้ได้นี่
เออ
ไปเช็ดดูไหนสีหลอดไหน
เพิ่นเพิ่นอันนี้ให้แล้วก็เมื่อวานนี่
เออ นี่ให้เลย
ท่านไหนแล้วบ่
ตัวเจ็บเนาะ
เออได้แล้วงามแล้วนี่ก็เนาะ อืม
เอาละครับนี่แหละเนาะ
ว่านี่ได้แต่ของมันประเทศปุ๊บ
อ่า มื้อนี้มื้อนี้ได้มาเบิดโตมันแหละ
เพิ่นโตมันมื้อนี้เนาะ
ไม่ได้ตัวมัน
ส่วนดินทรายนี่ปุ๊บบัดนี้ ส่วนดินทรายนี่ปุ๊บนี่เอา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 เข้ามานี่โลดนี่ มาเทพเข้ามานี่โลดนี่ จึ๊บนี่
อะไรวะไปได้บ่
อืม
เปียกกันมื้อนี้ติ
โอ้ไปเอาอาหารบ่ได้หามโต๊ะหามตังอีกให้ให้ให้เก่งๆกว่านี้ก่อน ขอยันใกล้เสาซะ
เอามันชื่อนี่ก่อนติ
เออมันชื่อก่อน
นี่ก็ได้แล้วเนาะ นี่ก่อน
อย่างไรทางนี้ย่านเพิ่นบ่ทางนี้ฮะ โอ้ยเนาะ อืม โอ้ยจำให้นี่น้ำตาดิป้าด เอาคาร์บอนนี่จักมาได้ใช้น้ำตาไหลเยยเยยวะ
เอาเพลงเพลงลงหัวไว้ลงหัว
อืม คือนี่ก็ก่อนที่มานะออกไปเอารถมากระโดดเลยเพิ่นให้ นั่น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 
อู้ขอโทษลูกขอโทษโอ้บ่หายบอก
เอ้
บ่อยากนะเบะอะไรเด้
ย เออ ปานนั้นปานนั้นสิพาไปลิ้นอ่าบุญที่ชองโอ้ยคนหลายครับ
ไปวะ
อืม
เบะเอาละกันน้ำตาคู่คู่คู่
อืม
ยันเด้
ซื้อเพิ่มเด้อล่างเด้อ
เอาลูกพอเลยสิ
<laughs>
ซื้อเพิ่มเด้อเฮ้ยสองล้านเด้อเฮ้ยนั่งเสพอยู่นี่ คนลูกท่านได้มาดิเออ
อ่า
ลงมามือไม่ได้กินเลยดิ
เออบ่ได้กินน้ำหมูแล้วมือก็ไหลลูกเนาะ
อ่า เอาได้ชะเนาะนะกระถางน้ำแข็งก็พร้อมเลยนี่ กระถางน้ำแข็งก็พร้อมเลยได้นี่
แกว่านะเออของแพงนึงว่าของแก
แม่ของแถมกันแม่เอ้ยเนาะ
เก็บตำติ
ไม่ได้แม่คักอยู่บ่
เออก็คักกันแล้วหังได้เออยังใหม่
งามอยู่เนาะ
คักหังบ่มีเงินให้เพิ่นนะป่ะนี่
ลองเด้อมืออื่นเด้อนั่งเด้อ
เออนั่งคือนั่งเลยนี่
คือนั่งเลย
คือนั่งแล้ว
โอ้เนาะ
ว่าสิขับไปกินยามันตามเขากิน
เว้ยมือ
อืม
มืออื่นก็จังพากันชิ่ง โอ้ <laughs> ตะดองเนาะ เออ มืออื่นมืออื่นบ่ผูกแขนนะ
อืม
บอกคิดว่าผูกมื้อนี้เลยสิดอก
ว่ามัน
มันยังค่ำเลยเนาะ อืม
ตอนเช้า
เออ เออเออเออผู้ใดมีเป็ดมีไก่ก็ถือมาได้เนาะ
หาอาจารย์อาจารย์เพิ่น
เออ
ให้ภาคเด้
เออ
เออ เออเพิ่นจังมีคงบอกคงว่าเฮาน่ะคงบอกคงว่าบ่หลายก็คนเนาะเออ
ไปหน้าใช่ว่าถอยหลังบอกถอยหลังใช่ว่าไปหน้าเด้อบอก
อืม
อันนี้โมเมนต์อาจารย์ก็เป็นอยู่
ไปหน้างูไม่ใช่ว่าถอยหลังอยู่
กระปุ่นเนาะก็บ่แม่นแยะบ่แล้วจัก อ๋อขี้ฝุ่นคนกุ่ม กุ่มมาเลยเพิ่นซ่อนธงให้อยู่ติเนาะ บ่ซ่อนธงให้นี่ปั๊บว่า
แล้วบอกคุณว่าขอเชื่อมันโคกเลย
เนาะบนในบนโคกขี้ฝุ่นหลาย
ว่ามันจะชอบตรงไหน
โอ้นี่นะเพิ่นเพิ่นเปลี่ยนปีมันปีปีเออเปลี่ยนโฉมแล้วน้ำเลยปุ้ง
แปลงโฉม อืมปกติมันหมกปุ้งกันนี่เลย
เอ
อันนี้มันสิ
อค่อยว่าอยู่หน่วยแนมมา มันคือบ่รับกันว่ะ
บ่รับขนาดค่าว่าค่าเปลี่ยนบัตรสุดมันสิปุ้งไว้ทางหลังทางหลังก็ปุ้ง
เออ อ่าอ่า อันนี้นี่แม่นแม่นเพิ่นเปลี่ยนแต่กระจังหน้า เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นล็อกโคเนาะเพิ่นว่าเนาะ อ่าหน้าหน้าล็อกโค
ตะกี้เป็นหนาจระเข้ดิหนาแบบ
เออ
แปลงโสม
แปลงโฉมแน่เนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนให้มันเป็นหน้าปีใหม่เปลี่ยนให้เป็นล็อกโค
บายแล้วเนาะ ซื้อรถแล้วมีคนแต่งให้
อือ
สบายแม่นบ่
คักเลย คือข่อยได้มาแต่งตีนเอง แรง
เออตีนตีนไม่ ที่ตีนนะตีนน้อยนี่
เอายังเอาลงบนบูดนี่นี่ ไปนี่แม่ บ่เอาไว้มืออื่นก็เอาเข้าตู้ไว้หน่อยมันเขียว หมูนั่น
โอ้ยมีแต่กี่คนนี่เนาะ
เอ้ยหมูเมื่อจังเช็ดมันเนาะ
เย็นเอาบ่ที่ว่า
ติดแล้วเว้ย
ฮะ โอ้ถือว่า
ติดแล้ว
ถือว่าเข้าใจความรู้สึกของบ่แซนแล้วบ่บัดนี้เนาะ
อยากเช็ดแล้ววันนี้
เออ
คิดแล้วว่า
บ่ได้เด้
เออ
มันยืดมันยาดนี่
เออ
พอเช็ดเลยเนาะ
เออ
กินหมู นี่เลยเพิ่น
ได้กะรู้เช็ดอยู่
อืม เตือนก็ไม่กันทันนะตอนวิทย์จับนี่โอ้ยถือห้อยมือห้อยอย่างเช็ด
มา
อ่า
มาช่วงพักหนึ่งไปเรียกว่าเมื่อยกัน
อ่า
จอดไว้อย่างเดียว
ป้อมลากอีกแล้วเนาะเบิ่ง
เมื่อย เมื่อยเรียกว่าเมื่อยกับไม่เท่ากับครับแบบว่ามันไม่อยากลากอะนะ
ดินแดงนี่มื้อแรงเอาหน้ามาหด
โดย
เมื่อย
อ่าคือ
รถเก่าเพิ่นมื้อแรง
พูดดีๆเนาะ
โอ้ยงมเงยงมเงยแล้วก่อนว่า
เฮ็ดอะไรนะ
หมายพากันเช็ดรถอีกแล้ว บ่ได้ไปจั่งใดแล้ว
ว่าดอกเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้ไพ่ไพ่
เออ
คือมีอยู่สามตาเขา
ไพ่ไพ่ตาลีกับไพ่เลี้ยว อ่าตัวเทิงน่ะไพ่เบรกแหละ
ไพ่เบรกบ่
อืมไพ่เบรก
สามเนาะ
เออบัดบัดยามถอยแหละตัวลุ่มสุดนี่ สังเกตแล้ว
ของเรามีมีแต่สองบ่
มัน
สามเอือน
สาม
สามเหมือนบ่
เออสามเอือน
สมพอจังว่า อ่าซกสมพอจังว่าช่วงล่างอ่ะวีโวแข็งกลัวบ่ให้แข็งได้เบิ่งแหนบมันก็ยังกินขาดเลย
มันใหญ่เลย
แหนบมันหลาย
ตายอันนี้
เออมันหลาย นะ
เนี่ยมันหลาย
เออเฉพาะพุ่นว่าสำหรับลากแย่ดี
สี่อันนึงเลยอันอีซูมีสี่แหนบเลย
นี่ก่อน
อันนี้มันเป็น
บางบางๆอ่ะนะ
อีซูมีสี่แหนบนี่แหละ
อ่ะ
อันนี้มันสายบรรทุกไปจังเนาะ
เออสายสายบรรทุก
เนาะ
อันอัน
จังหวัดนอตเพิ่นยาวจากนี่บ่
บ่ได้ ที่นี่แบบ เพิ่นหันจับแต่ไงชื่อสำกับมันลีนก็บ่ปานนี้ดอก
มันอยากยาวเนาะ
อืมบ่ปานนี้
แม่น
อ้าวของข่อยมันแม่นสิปานนี้ ข่อยก็ลำมึงนี่เนาะ
เอาโซหาตัวเด็ดไม่โซหาเห็นหรอก
โอ้ บางที่ได้อ่า
เออได้ปูโอนแล้วก่อนว่า
เออได้ได้จุกโตนไว้เด้พี่น้องเนาะ แต่ว่าท่อโอ้ท่อนี่ก็เพิ่นบ่แม่นกับมันเนาะ
ไม่บ่ได้
เออของใหม่อีกเด้ ท่อนี่ก็อ่าท่อปาดเอ่อท่ออันนี้ท่อเหล็กแป๊บเฮานี่เด้เนี่ย
โอ้ แบบตัวแตง
เออเหล็กแป๊บท่อแต่งพี่น้องเนาะ บ่แม่นของโรงงาน โอ้ คือฮู้ๆกันนั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่า สิให้มันเอี่ยมทำมือนึงมันก็บ่บ่เอี่ยมแล้ว มันโตนห่างตุยมันก็งามแล้ว
ผมว่านี่เนาะอ๋อนี่ตั้งไว้ที่บ่ได้
หืม
เรือมันหากำลังติดนี่บ่
ไหน ห่างติดนี่แล้ว ดู
เอาเนาะลืดอยู่ โอ้ได้บ่ได้
หืม
แบบเมื่อแรกก็สีมันบ่ละเอียดเนาะ
โอ
เออสีมันบ่ละเอียด
้แบบขี้ฝุ่นเลยพ่นพ่นทับเลยบ่อ่ะจับด้วย
ยันแม่นข่อยเบิ่งคักแล้วเออ จันบ่เป็นก็ลืดที่ดอก
โอ้ลีนนะคล้ายๆลีน
อ่าแบบลีนคือลีนคือกระแลบนี่อย่างว่านั่นนะ
แบบว่ามันถือคาบลีนลีนขาดใช่
อืม
ไม่หยังละบาดนี้
งัวเฮีย
โอ้เฮีย
เออ
โอ้แม่จำปาแม่จำปาอยู่ แม่จำปาไม่ใช่
ตักแล้วบัดนี้ซ้ำสิล่างซ้ำสิทูละ
จวดแล้วเนาะ โอเค ว่าเหยียบบางนาวว่าแต่พ่อคือกินหอมๆมาหุ้ย
เออเหยียบบังนาว
โอ้ว่าเหยียบอยู่พี่บางนาวเพิ่นกันเนาะ ตาก็ดี
ปีบชีพดิ
ไม่เหยียบบอลสิจอดนี่ดิ
เอ๊ะบอกอะเจ้าเลด แบบมันจะแบบปูปูตัว
มันก็ตามออปชั่นมัน
ออปชั่นบ่ เอาแบบตรงๆเลยเนาะพอพอบ่ได้ก็บ่เคยขับอีโก้บ่เคยขับนี่ก็
เออ แต่ว่า แต่นี่รถนี่กับรถนี่มันก็บ่คือกันของข้อยมันออปชั่นเต็ม
มันจะร้องกว่าบ่
ออปชั่นเต็มมันสิ โตกว่านี้
อ่า นี่ว่าว่าว่าอะไรกับมันมันมันลองท็อปลงไปอีก
เออลองขับลงมา
ลองของ ของลองท็อปอีก
แม่น
ว่าอะไรก็ใช่ว่าเป็นรถอีซูซุก็ทำของข่อย
แม่นแม่น
ของข่อยน่ะลองของลองท็อปอีกแล้ว
แม่นนั่นล่ะ
ออปชั่นเต็ม
สุดๆเลย
เออมันก็สิคือกันล่ะแต่แต่คือของเจ้าน่ะคือไปเฮ็ดไปเฮ็ดเป็นรีโมตก็ได้อันนี้ก็อันนี้ก็อันนี้ก็เฮ็ดไปเขาไปเฮ็ดเป็นรีโมตมาได้นี่
อ่า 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 อ่ากระแจเดิมๆมันเห็นอยู่เพิ่นเอาอ้างเนาะ
อ่า อ่า
อืม เดี๋ยวสี่พันผู้ไปถามนะ
อืม
เนาะใส่น้ำมันนี่หัวได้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 เวียกหลายเติบเลยเนาะ
แม่นมันบ่ซีเรียสปานใดเราก็บ่จำเป็นก็ได้
เนาะ อืม
อันไหนก็
ของพวกนี้
ว่ากระเจนสี่พันผู้ใส่น้ำมันไปเวียกนี่หัวได้ประโยชน์กว่าได้นี่บ่
อ่า แม่น
ของเฮาสามดอกแม่นบ่
แม่น
ผู้รวยก็รวยก็โรคเรียที่เฮ้ยฮอดสองสามดอกเนาะ
แต่ว่า
สามดอกบ่ได้ ว่ามัน ในห้างเขา
ยังไงมันเลื่อมๆก็แม่นสีเคลือบเงาคนละบาท
มีอีกบ่
โอ้เพิ่น
โอ้ยล้างล้างก็โอเคละ
เพิ่นไปล้านเขาถูให้แล้วได้แต่ว่าขี้ฝุ่นจับเนาะ
เออ
ล้างแล้วบ่ต้องย่างเข้ามาบ้านจอดไว้นอกทางดำพู้น
อ่า
อ่า
ไปเช็คเด้อแนะนำว่าซั่นเวลาออกจากเพื่อนจากการ
แล้ว
เช็คเบิ่งน็อตเด้อเว้ย
บ่
เออ
เออ
เอามันก็เนี่ยมันรถใหม่เนาะ
เออ
อืม ขูเทมันเด้เนาะ
เออ
ค่อยออกเลย
ออกบ่
ตีหลังตัวอย่าง
จะพ่อเพิ่นจะเบรกจวดลงมา
เออ
ผู้ไปเบิ่ง
เอาข่อยยามมันออก
เออย่านออกว่าซั่นเด้
เอ อ ว่าทั้งเทื่อน็อตมันนี่เนาะ
อืมข่อยยันนับแต่
เอ้าบอกเว้ยตัวตกใจเบิด
มัน อ๋อ
นี่มันยืด
มีหอเพิ่นนี่เนาะ
อืม
หันได้บ่
บ่มันแนวมันนี่นะ
บ่เดี๋ยวหันได้หมู่รักหันเอาได้สิดอก
แนวนั้นติ
บ่มีดอก
นี่ได้เด้อนี่เนาะ
โอ้หาเห็นบ่ว่าอยู่เข้ามาบ้านเฮานะ
มันนี่รถดิ เอาสายใดมาสีดล่างเคลือบเงาผนอกเย็นก็บ่ติดดอกขี้ฝุ่นนะ
คำว่า
อ่านี่ไหนก็ตาม ตัวนี้มันไปอยู่ในนั้น
เด้งแล้วเลย
ครับ
บ่ เอาเมื่อได้ว่ากล้าได้เอาเมื่อได้
เฮ้ยบาท
นี่บ่อันนี้อยู่ในในว่างบ่นี่
เออว่าง
มีมามาคุมพี่เนาะ
กูแล้ว
เฮ้ยสายนี่คือบ่ขึ้นเลยนี่เออบิด
บ่ได้บ่เฮ้ยน้ำหมูพุดกับพุดเลย
โอ้เฮ็ดได้ฉันเนาะยันมันเปื้อน
อืม
เฮ้ย
เออนี่นะนี่เลขหนึ่งนี่นะ
เอาเหยียบคาดเนาะ
เอออย่าพลาด
ติดข้าตึบนี่เลขหนึ่งนี่ดึงกันมาสองนี่
อ่า อืม
ปึ๊บสามนี่สี่นี่ เนาะ
อ่า
นี่กันห้านี่กลับมาหลังกับถอยนี่
สุดเลย ขี่ไปแห้งถอยปืดไปเลยเนาะ
มันบ่ได้เด้
ตัวนี้ถอยเนาะ
ปวดรถตรวจนะเนาะ
ยุอันนี้มันอยู่ตรงกลางยุมานี่ถอยนี่
อันนี้ว่างเนาะ อันนี้หนึ่งเนาะ
เออ
สอง
สอง สี่ไปเลย สาม สี่ ห้า
อ่า
ถอยตัวนี้เนาะ
อ่า นั่นแหละ
ถอยเนาะ
อืม
เออ
แต่ว่าเออ
อืม
เอาพักแล้วบ่จิตเด้เนาะช่วงแต่เฮือนนี่
ว่า
<laughs> ต้อง
ไม่ยังเลยโอ้ตัวนี้มีนี่เนาะโอ้
เรียกเรียกเขาเกี่ยวบ่
แถมไปแถมไป
อืม
ยามไหนเด้
อ่า
ยามมันดังนะผมใส่กระติด
เออโอ้ของเฮาจักมันเหียบ่แบบ
เขาใส่กัน อ้าวหายเจ้าซะ
เนาะ
เอาแล้วกัน
ไปทางกาโอ้ดังได้รุ่นนี่เนาะแบบบ่ไทยเนาะ
เข็มขัดบ่
ว่า ฮะ
เข็มขัดดังบ่
มันบ่ดังค่อยน่ะแต่ว่าตัวนี้ถอดนี่ยังดัง
อันนี้ อันนี้ความเย็นนั่นเนาะ
อืมเย็น
มีแอร์มันบ่พัดลม
ฮะ
มีด้วยเนาะ
โอ้ตัวนี้อากาศหมุนเวียน
อ่า
อากาศหมุนเวียน
อ้อนตีนก็เปิดตีนบ่
อ่าตัวนี้แอร์ นี่พัดลม
โอ
อ่าพัดลม
้
นี่เนี่ยเขาเฮ็ดเย็นแล้วเนาะ
หมุนเวียนมาที่แต่ว่าบอกว่า
อันนั้น
เออ
แบบนี้อันนี้เขาไม่ได้นั่นเนาะรถใหญ่พวกเราเขาบ่บ่ไปเนาะ
เออ เออ เขาอัดแล้วเถื่อสิ
ตัวนี้เขาเขาบ่ใส่เขาใส่แต่ตัวนี้ก็
เออ
พัฒนา นี่ก็เอหนึ่งสองสามมันตั้งนะ
ตัวนี้เติมน้ำมันนี่เนาะ
เออมัน
ดึงดูนะ
ดึงบ่ดูอะไร
เออไม่หรอก
เออลองดูดิ
ลองดึงเบิ่ง
ไปหาเติมมัน
เออได้ละ
ได้เลย
พ่อไหม
ได้ละ
ออกเลย
เออ
ทุกคนฮะ
เอ้าดึงแห้งมันขาดเลย
เนาะ
ก็ก็หาว่าอันนั้น โอ้เขาดึงออกแล้วแมันบ่
อ่า
อ่า
โอ้
ปอทุลำโพงคนนี่เนาะ
มีมีสี่เลย
สี่เลย
เปิดตึ้ม
ลงเนาะลงเนาะ
โอ้ตีมาทางคึกอยู่ที่นี่
บ่
ลองบ่
ดังบ่ห้อยเอาเลยเนาะ
เอาลองดูบ่กัน
เนาะ
เปิดกุญแจขึ้นเปิดกุญแจ
ใส่ลองนะเว้ยน่ะ
เฮ้ยมันเป็นยังบ่นี่
ขึ้นรถ
โอ้ว่าง
บอบอ
อยากพังคือกันแน่เนาะ
เออ
โอ้โหแบบปีใหม่นี่ห้อย
เออ
เอาบ่
บอมันก็บ่ดังปานนั้นดอกมัน
อืม
ติดอะไรกัน
แล้วแบบเฮ้ยถึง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 ให้เนาะ
เดี๋ยวบ่จิตสิพบ
อัดอัดเลยบ่อัดเลย
อัดแล้ว
บ่จักอย่างเด้ออีกเนาะ
ยังไงตัวนั้นกระโปรงบ่แต่น่ะ
แม่น
โปรงหน้าบ่
ตัวนี้กระโปรงเนาะดึงที่เฮือนแม่นบ่
เออพา เออพากระโปรงหน้าดึงไปเลย โอ้ตีขนาดนี้เนาะเนาะ เออ อ่า
เบ๊ะใช่เพิ่น
เพิ่นลึงเด้ผู้อื่นเพิ่นบ่ลึง
บ่เคยนะบ่เคยเห็นนะ
อีเคยเห็นน่ะสิ
อืม
เออเด็กยุ้มหัวกันในแต่ละมือ
แม่ผม
คันในกรรมนี่ก็
แม่ แม่รถผมแม่จังเลย แม่
มดหัวยังลูก
อืม
หมูเด้งดูหมูเด้งดูหมูเด้ง
อ่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหมูเด้งเบิ่งหมูเด้งเบิ่ง <laughs> ญาติบ่เคยเห็น แกมันขายเนาะพอเนาะ เขาทาอยู่แล้ว แต่ว่า มีอ่า มีอันผู้ฮู้จักแบบโอ้ยคักอยู่ นี่มันแก อ่าพักแกหญ้าทรง ค้าขายได้เรื่องพวกอืม สิบเสริม คือบอกล้าเพิ่นนี่โอ้ยบ่เว้าแล้วเพิ่นพื้นฐานเพิ่น โอ้ ต่อเพิ่นแตกแต่งใหม่เนาะ โอ้นี่บ่เลขอัน เลขถังเพิ่น เออ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เนาะ เข้าไปอยู่ในเด้มันล้มกะ อ่า ขากอยู่เนาะหึมหึมเลยพี่น้องเอ้ย
คือกันเลย
ไหนเอากระเจเพื่อนเพิ่นมานำบ่
เออ
เดี๋ยวดูเซฟเพิ่นนี่
โอ้ยสันบาทนี่
เอาออกแล้วเนี่ย
เออมันมันมันเป็นกุญแจห้อง
นี่เจ้าเจ้าเจ้าเสียบค่ารถ
อ๋อบ่ตาบีบคือแทรกออกมาคือมีดนี่ได้
ถูกต้องแล้ว
เออ
ตัวนี้เสียบใส่ได้ปะ
เฮ็ดแบบ แบบบ่ตั้งใจเลยเนาะ
แต่เวลาเขาเขาเสียบค่ารถป้าปุ๊บเวลาลง
ก็เลย
มากดล็อกป้าไว้แล้ว
เราล็อกเนาะ
อ๋อเรากดรีโมทได้บ่นี่
แน่นรีโมทได้อ่ะบอกเลย มีรีโมทคือกัน บ่แม่นว่าเฮ็ดซื่อได้
เนาะ
ของแท้ได้นี่
เนาะ
เออ
ของแท้ของจริงดิ แต่พอแต่นี่เดี๋ยวเขาอันว่าไปเทคไปบาร์เขาจึงยึดกระเจรถเนาะ
แม่น
อืมคมมัน
ก็มาได้เสียบกันรถสิ
โอ้
แต่บาง
คือเคยเสียบบ่ได้เคย
รถมันเอาเป็นมีดน้อย
อ่า
เสียบบ่ได้เคยนะ
แต่งใช่ดิเนาะ อุ้ยเนาะมาถอยมาถอยมาอันนี้ ป้าพักกระโดดอ่อนแค่ลาบซีนเด้นี่ เนาะ
ใหญ่มาแล้วใหญ่มาดิ
เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยอ่าถือว่ามาส่งเรือนฮอดซานละบาดนี้ อ่าดีมุกดีใจนะเนาะก็ให้ค้ำคูณอ่า หาเงินหาคำอ่า อย่างใด เฮงๆปังๆบาดนี้เนาะขอให้งานเข้าหลายๆพี่น้อง อ่าขี่รถ บ่ประมาทเนาะโดยตลอดปลอดภัย อะไรพอตากั้นใจย่ำคุพี่กายนี่ ยังยังเลื่อนปืดป้าได้ปกติบ่บ่จิตนี่ ฮะ ยังเลื่อนปืดป้าได้ปกติบ่นี่ ว่าว่าตาเอาโอ้ยลมมาแห้งรุดแล้ว
ได้อยู่
เด้หักเลยดีกว่าโอ้โห
มาไปยามแล้ว เฮ้ยเนาะ มาได้ได้เห็น
เออถามช่างเหมือนกันอ่ะ
โอ้
เราช่างแล้วมาเห็นนี่ โอ้ย
ทางต้า
อันนี้นะชิ้นแรก อ่าชิ้นต่อไปต่อไปเออเออเริ่มเริ่มเออเริ่มเข้าที่เข้าทางอยู่ตัวนั้นพาตัวนั้นเนาะถือว่า
มันก็งามขึ้นไปอีกเนาะ ว่าไปหนึ่ง
นะเนาะพี่น้องได้ละ
นี่ก็ที่
มาโอเคเอาไว้พบไว้พ้อกับบ่ต้าในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ